เตือนสยองหลังมฤตยูย้ายครึ่งปีหลัง 2566 ตามดวงระวังมีการปฏิวัติ
ก่อนที่จะไปรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจและกดกระดิ่งจากทางช่องของเราด้วยนะครับ
อาจารย์ภิญโญพงษ์เจริญ นายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติ ดูดวงเมืองครึ่งปีหลัง 2566 ซึ่งเป็นการวิเคราะห์ตามหลักโหรกล่าวไว้ว่ามฤตยูมีการถอยหลังทับดวงเมือง นั่นหมายความว่าจะเกิดเหตุการณ์ที่ซ้ำรอยเดิม ยิ่งในเรื่องของความเจ็บป่วย ความรุนแรงในเรื่องของระบบการเงิน หรือแม้กระทั่งการเมืองมีการปรับเปลี่ยนได้ทุกเมื่อ มฤตยูในโหราศาสตร์ของไทยถือเป็นดาวอาเพศ คือไม่รู้สาเหตุอยู่ๆมันก็เกิด แล้วการโคจรของมฤตยูในครั้งนี้เป็นการโคจรในลีลาถอยหลัง เพราะมฤตยูจะอยู่ราศีเมษถึงวันที่ 8 มีนาคม 2566 แล้วจะเข้าสู่ราศีพฤษภ คือเรือนการเงินการคลัง แล้วอยู่ยาวและย้ายออกวันที่ 18 กรกฎาคม 2572 อยู่ยาว 7 ปี ดังนั้นก็คงจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในระบบการเงินการคลัง การค้าจะบอกว่าดีก็ดี เพราะมีของใหม่ มีระบบใหม่เกิดขึ้น เกิดนวัตกรรมเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามา แต่ที่เราสนใจคือ มฤตยูถอยหลังมาทับดวงเมือง การถอยหลังมาแบบนี้ปกติจะมีเรื่องโรคภัยไข้เจ็บ เพราะฉะนั้นการถอยหลังคือการซ้ำแบบเดิม เราจึงจะเห็นว่าช่วงมฤตยูอยู่ราศีเมษมีโรคภัยไข้เจ็บคนตายเยอะ จนกระทั่งมฤตยูย้ายราศีจากราศีเมษทับลัคนาเมืองไปสู่ราศีพฤษภซึ่งเป็นเรือนการเงินการคลัง แต่ตอนนี้มฤตยูจะถอยหลังเข้ามาตรงราศีเมษอีกครั้ง เพราะฉะนั้นต้องระวังเรื่องโรคภัยสุขภาพอนามัย การถอยหลังคือการซ้ำรอยเดิม เหมือนรอยไถนาไถไปแล้วครั้งหนึ่งมาถอยซ้ำอีกครั้ง เพราะฉะนั้นเรื่องเก่าจะปรากฏ เราก็มีหน้าที่ศึกษาทบทวนตรวจสอบเพื่อแก้ไขเท่านั้นเอง การเปลี่ยนแปลงแบบนี้มันมีสิ่งที่เลวร้ายก็มี และสิ่งที่ดีกว่าก็มี เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงสู่อนาคต มฤตยูมักจะทำลายของเก่าเพื่อสร้างของใหม่ เพราะฉะนั้นระเบียบระบบกฎเกณฑ์เก่าๆต้องได้รับการปรับปรุง มีปฏิรูปหรือมีการปฏิวัติ หรือจะฉีกรัฐธรรมนูญมันก็เป็นไปได้ เปิดคำทำนายหมอลักษณ์จับตาดาวย้ายดวงเมืองพ้นเคราะห์ มฤตยูทับเมืองโควิดรีเทิร์น ปี 2566 ดวงประเทศไทยจะดีมากสำหรับคนรู้ เลิกป่วยใจ ฟันธง มันแย่มากี่ปีแล้ว ถ้าแย่ต่อไป คนไทยจะอยู่กันยังไง และไม่ใช่ว่าพูดแต่ว่าดี แต่มันเกิดจากดาวสีดวงย้าย ดาวโคจรรอบพระอาทิตย์เป็นวงกลมถูกต้องไหม ในขณะที่ดาวโคจรในรอบ 84 ปี ดาวมฤตยูจะโคจรทับดวงเมืองอยู่ที่ราศีเมษ อยู่ครั้งหนึ่ง 7 ปี และโคจรมาทุก 84 ปี ดาวเสาร์ย้ายครั้งใหญ่ 1 มีนา 2566 ดาวเสาร์ย้ายจากราศีมังกรไปสู่ราศีกุม หมายความว่าเสาร์ย้ายจากความเป็นเกษตรที่หมายถึงความมั่นคงก็จริง แต่เป็นความมั่นคงที่ต้องเหนื่อย ต้องดิ้นรนต่อสู้ แต่วันที่ 1 มีนา 2566 ดาวเสาร์จะย้ายจากราศีมังกรไปสู่ราศีกุม ซึ่งเป็นเรือนคู่มิตร มันจะง่ายขึ้น มีโอกาสสำเร็จมากขึ้น และวันที่ 8 มีนามฤตยูย้ายอีกจากราศีเมษไปสู่ราศีพฤษภ ย้ายออกพ้นชะตาบ้านเมือง ดังนั้นทุกคนต้องมีกำลังใจ ดาวความตายมันกำลังไป แต่หลังจากวันที่ 19 เมษายน 2566 ดาวพฤหัสบดียกจากราศีมีน ซึ่งเป็นเกษตร เกษตรแปลว่าต่อสู้ดิ้นรน เมื่อยกจากราศีมีนไปเมษจะเป็นราชาโชค มันจะทำให้ชีวิตง่ายขึ้น สำเร็จง่ายขึ้น ทำหนึ่งได้สิบ วันที่ 17 ตุลาคม 2566 ดาวราหูยกย้ายจากราศีเมษสู่ราศีมีน ย้ายจากสภาพที่รวดเร็วรุนแรง ลดพลังไปอยู่ในเรือนครู แต่อยู่ในเรือนคู่ค้าขาย ดังนั้นการค้าขาย การท่องเที่ยว ธุรกิจบันเทิงก็ดีขึ้น 17 ตุลา 2566 จุดเปลี่ยนประเทศไทย มันก็พูดไปให้คนกลัว มันก็เป็นหัวเลี้ยวหัวต่อทั้งนั้น อาจารย์อายุ 52 ปีแล้ว เห็นชีวิตมามากแล้ว เป็นหมอดูมาตั้งแต่ก่อน 20 ปีแล้ว ดังนั้นอาจารย์เห็นพฤหัสบดีเนี่ยรอบละ 12 ปี อาจารย์เห็นมา 4 รอบแล้วในชีวิต ดาวราหูรอบละ 18 ปี อาจารย์ก็เห็นมา 4 รอบแล้วเหมือนกัน เพราะฉะนั้นอาจารย์ผ่านเหตุการณ์มาแล้วมันไม่น่ากลัวหรอก จำไว้นะ อะไรที่มันร้ายมากๆ รุนแรงมากๆ เวลามันดีก็จะดีมาก ยกตัวอย่างประเทศญี่ปุ่นเกิดสงครามโลกเมื่อปี 2484 ถึง 2488 โดนปรมาณูถล่ม เมืองล่มสลายเลยใช่ไหม แต่หลังจากนั้นเป็นมหาอำนาจทางเศรษฐกิจ ดังนั้นมีอยู่ข้อเดียวเลย ตื่นรู้ ตื่นตัว เลิกป่วยใจ กล้าลง เริ่มลุยดีฟันธง อย่างไรก็ตาม อาจารย์ลักษณ์กล่าวตบท้ายว่า ตอนนี้ดวงเมืองให้มั่นใจอย่างหนึ่งว่า มันร้ายมานานแล้ว เราจงเลิกกังวลดวงเมือง แล้วต้อนรับดาวใหญ่ย้าย4ดวง จงมาเปลี่ยนชีวิตใหม่ เลิกป่วยใจ สร้างความหวังกำลังใจ มนุษย์ต้องมีความหวัง ถ้าไม่มีความหวังจะอยู่ยังไง คุณต้องเริ่มต้น อาจารย์ก็มาจากสลัมเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าพ่อแม่รวย อาจารย์เริ่มต้นจากยาม คนรับรถ ขึ้นรถเมล์ เคยผ่านชีวิตที่ไม่มีเงินเหมือนกัน แต่เราต้องพัฒนาตัวเองเรื่อยๆ สร้างตัวขึ้นมาในโอกาสที่ชะตาโลกเปลี่ยนแปลง แล้วจะประสบความสำเร็จแน่นอน
5 เรื่องผวาปี 2566 จากคำทำนายหมอปลายพรายกระซิบ หมอปลายพรายกระซิบได้ทำนาย 5 เรื่องผวาปี 2566 1. จะมียักษ์ตนหนึ่งออกอาละวาด เป็นผู้ชายร่างใหญ่ติดอาวุธ ไม่แน่ใจว่าเคยมีสีมาก่อนไหม จะเกิดโศกนาฏกรรมค่อนข้างรุนแรง ที่เกิดจากลูกอมราคาถูก หรือปัญหาสภาวะทางการเงิน ทำให้ความเครียดเกิดขึ้นในต่างจังหวัดจนกลายเป็นข่าวใหญ่ จะมีคนตายประมาณหลักสิบ 2. ยานพาหนะสี่ล้อจะเกิดจากการง่วงนอนความคึกคะนองทำให้เกิดอุบัติเหตุ มีคนเสียชีวิตมากๆในช่วงต้นปี 3. จะได้รับสิ่งใหม่ๆจากประเทศใหญ่ที่เปิดแพร่กระจาย ในเดือนมกราถึงเดือนมีนาคม ยังไม่มีโรคที่น่ากลัวเท่ากับเดือนมิถุนาถึงเดือนกรกฎาคมโดยที่เราจะได้รับจากประเทศใหญ่ที่เปิดเมืองกำแพงยาวจะมีคนเสียชีวิต แต่จะไม่ถูกวินิจฉัยว่าเป็นโควิด แต่เป็นโรคเกี่ยวกับปอด 4. ในช่วงปีใหม่มีเรื่องเกี่ยวกับไฟ จะเป็นลักษณะที่โล่ง มีลักษณะทรงสี่เหลี่ยม มีความคล้ายเวที มีคนล้นออกมา จะมีควันเปลวไฟจากอุปกรณ์ ที่ไหนอึดอัดคนเยอะให้หลีกเลี่ยง 5. ในช่วงปี 2566 ถึงปี 2567 เป็นปีแห่งไฟ ไม่ว่าจะเป็นภูเขาไฟ จะมีการระเบิดใต้น้ำ ประเทศที่มีภูเขาไฟเยอะๆ ให้หลีกเลี่ยง โปรดใช้วิจารณญาณกันด้วย